สวัสดีจ้า สำหรับวันนี้วันที่สี่นะจ๊ะ แต่อาจจะลงคลิปช้าหน่อย จอดรถไว้ไกลกลัวไม่มีที่จอด แล้วก็เดินมาอีกไกล <laughs> เดี๋ยวจะเดินกลับอีกละ ก็เหมือนสัญลักษณ์ของ แม่ย่าโมนะ คล้ายๆกัน เป็นนักสู้ ร้อนร้อนร้อนแต่เช้าเลย ขนาดเช้าวะเนี่ย ประมาณเกือบสามโมงเช้า ร้อนมาก คือเป็นนักรบนักสู้ โอเคนะคะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปว่าจะลงที่ไหนโปรดติดตามด้วยนะจ๊ะ ติดตามที่โอสุโขทัยด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ร้อนมาก โอเคจ้า บ๊ายบาย